นิทานเรื่องแมวพเนจรกับขุมทรัพย์แห่งป่า ณ ป่าเขียวขจีแห่งหนึ่ง อาศัยอยู่แมวอ้วนตัวหนึ่ง ชื่อว่า โมโม่ เขาเป็นแมวผู้รักการผจญภัยและหลงใหลในรสหวานของน้ำผึ้ง วันหนึ่ง โมโม่ได้ยินข่าวลือเกี่ยวกับ รังน้ำผึ้งทองคำที่ว่ากันว่าให้รสชาติอร่อยที่สุดในป่า โมโม่เตรียมกล่องไม้ใบใหญ่และออกเดินทางสู่ป่าลึก ในระหว่างทาง เขาพบกับกระรอกตัวน้อย ที่ร้องขอให้ช่วยนำถั่วไปให้ครอบครัวของมัน โมโม่ลังเล เพราะกลัวว่าของจะหนักขึ้น แต่เขาก็ช่วยเหลือโดยไม่ลังเลนานนัก เมื่อเดินทางต่อไป โมโม่พบกับฝูงผึ้งที่กำลังทำงานหนัก เขาชมพวกมันว่าขยันขันแข็ง และแทนที่จะขโมยน้ำผึ้ง เขาขอแบ่งปันอย่างสุภาพ หัวหน้าฝูงผึ้งเห็นว่าโมโม่เป็นมิตร และแบ่งน้ำผึ้งทองคำให้เขา โมโม่เดินกลับบ้านด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยความสุข ไม่ใช่เพราะได้ลิ้มรสน้ำผึ้งล้ำค่า แต่เพราะการช่วยเหลือผู้อื่นทำให้เขาได้รับมิตรภาพอันแท้จริง คติสอนใจ ความเมตตาและความจริงใจ ย่อมนำพาสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต มากกว่าการแสวงหาความสุขเพื่อตัวเองเพียงลำพัง